แต่ก่อนนะเป็นสาวๆ พายเรือแต่งตัว นุ่งโจงกระเบน หน้าแดงฮ้อนเลยสวย แม่บัวลอยนะ พายเรือร้องเพลงก็ เรือมันล่ม ตกน้ำก็เลยตาย แต่แม่บัวลอยนี่ประวัติเขาแต่ก่อนแม่จะเล่าให้ฟังนะ ตกน้ำตาย พอทีนี้นะตายไปก็แม่ก็ร้อง โอ้ย ร้องทำไงโอดครวญ ลูกยังไม่ได้ผัวเลย ตายแล้ว นี่จะทำไง แม่ก็ตั้งศาล สมัยแต่ก่อนนะเขาตั้งศาล ชื่อบัวลอยนะ ทีนี้เขารื้อแล้วมาทำใหม่ แม่บัวลอยก็ดีใจเลย ได้อาศัยอยู่ ก็มีแค่นี้แหละลูกเอ้ย มีประวัติของแม่บัวลอย
ตอนนี้จะเป็นพิธีบวงสรวงเจ้าแม่บัวลอย เพราะว่าเทศบาลก็จะมาทำทุกปี ครั้งที่แล้วเราจะจัดงานลอยกระทงตรงนี้ ก็ต้องบอกกล่าวเจ้าแม่บัวลอยเขาก่อน เพราะเขาอยู่ตรงนี้ประจำ แต่บังเอิญปีนี้เรายังบูรณะไม่เสร็จ ก็เลยต้องย้ายที่ลอยกระทงไปตรงนู้น แต่ว่าเจ้าแม่บัวลอยก็ยังอยู่ ก็ต้องมาบอกกล่าวกันก่อน
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมันทำให้ฉันดูที่มีสไตล์
ใส่กระโปรงกลับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอปแบลและใช้บีบีสุปรีสุปซีดคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนาคหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะ